สวัสดีชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะธาตุสุดท้ายนะจะคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ในคุณนะคะเป็นปักของวันที่หนึ่งนะจ๊ะถึงสิบนะคะหนึ่งถึงสิบกรกฎาคมของเดือนหน้านะคะตามนั้นเลยค่ะ ประชาสัมพันธ์สองเรื่องค่ะนะคะเรื่องแรกคือ ไอ ดี ไลน์คิมอยู่ที่บนจอนะคะสำหรับตัวส่วนตัวส่วนตัวนะคะนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับการดูดวงแบบราศีนะเนื่องจากมีคนขอนะฮะแบบลัคนาเข้ามานะก็เลยจะมีการเปิดแบบสองแบบก็คือดูดวงแบบ ราศีแบบสากลแล้วก็แบบลัคนานั่นเองนะคะทีนี้เมื่อคิมอัพคลิปแบบ ราศีมังกรคิมก็จะอัพคลิปต่อไปเป็นลัคนามังกรนึกออกใช่ไหมนั่นคือทั้งหมดที่จะฝากวันนี้ค่ะเอาล่ะคนชาวธาตุน้ำมาดูความรักความสัมพันธ์คุณกันดีกว่าว่าที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะคะเรื่องราวสลับกันได้คุณไปสลับกันเอาเองนะจ๊ะ เอาล่ะค่ะชาวธาตุน้ำขอดูหน่อย ที่ผ่านมาเป็นไงมั่ง Ace of Cups ค่ะอือฮึ สิบถ้วยค่ะ แปดเหรียญค่ะสองถ้วยค่ะเจ็ดไม้เท้าแล้วก็เป็นสี่ดาบขอขยายตรงนี้ได้ Knight of Wands อู้ เอาล่ะคิมขยายเนี่ยคิมขยขยายได้ Knight of Wands ตรงนี้คนชาวธาตุน้ำนะคิมกำลังมองว่าคุณ มีความสัมพันธ์ มีความรักนะฮะ แล้วคุณก็พยายามพยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์คุณมันดีขึ้นพยายามสร้างครอบครัวพยายามสร้างความมั่นคงเนี่ยให้กับคุณทั้งคู่นะเพราะดูว่าคุณรักเขามากคุณทำงานหนักมากนะนะทำทุกอย่าง double เลยนะทำทุกอย่างที่มัน double double เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นนะคะมัน มัน มันใกล้กันมากขึ้นหรืออะไรก็ตามกำลังวางแผนอนาคตนะฮะอย่าเพิ่งดีใจไปนะจ๊ะเพราะว่า คิมมองว่าคิมใบสุดท้ายเนี่ยคิมได้เป็นสี่ดาบเลยนะฮะ คือมันเหมือนอารมณ์ของคุณที่ทำอะไรไปก็แล้วแต่ และอีกฝั่งหนึ่งก็นิ่งนะนิ่งแบบไหนนิ่งแบบ ไม่รู้ว่าเขา enjoy กับคุณหรือเปล่า คือในขณะเดียวกันที่คุณกำลังพยายามที่จะสร้างอะไรก็ตามอาจจะเป็นการวางแผนที่อยู่ด้วยกันหรือการ ทำอะไรเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือมันเป็นอะไรที่คุณพยายามทำเพื่อคนคนคนหนึ่งนะเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันหรืออะไรก็ตามแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาดูไม่ enjoy อ่ะเนี่ยเขาดูนิ่งเขาดูไม่ response อ่ะเขาดูไม่สนใจอ่ะเขาดูแบบ แล้วไงอ่ะอย่างอย่างเงี้ยมันมัน มันแบบโอ้โหนะถ้าเกิดว่าคุณพยายามขนาดนั้นแล้วเขายังยังนิ่งอยู่อ่ะคิมว่า โอ้โหมันดูมันไม่ได้เป็นคำพูดที่แย่นะต้องใช้คำนี้ก่อน มันไม่ใช่คำพูดที่แย่มันเป็นการกระทำที่มันนิ่งจนแย่นะต้องใช้คำว่ามันนิ่งจนแย่นะการกระทำที่เขาทำกับคุณน่ะนะฮะทั้งที่คิมเห็นว่าไพ่คุณพยายามที่จะวิ่งนะวิ่งเพื่อที่จะทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะดูเหนื่อยมากอ่ะไพ่ของคุณดูเหนื่อยแล้วก็ดูว่าคุณรักเขามากๆอ่ะนะแต่เขาแบบไม่ enjoy อะไรทั้งนั้นนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วแต่คุณเถอะค่ะอะไรอย่างเงี้ย นะเอาล่ะ ก็เราคือไพ่อะไม่เก็ตเปิดมากำลังจะดีเลยนะพอไปเจอสี่ดาบปุ๊บคิมแบบอือหือ ไม่อยากจะอ่านเลยทีเดียวนะจ๊ะเอาล่ะมา มาดูใจคุณแล้วกันค่ะคนชาวธาตุน้ำนะ ขอสับแป๊บหนึ่งกลัวไม่แตก เอาล่ะมาเจาะใจชาวธาตุน้ำกัน ใจของคุณค่ะชาวธาตุน้ำ King of Swords แปดถ้วย The Emperor สี่ดาบ Knight of Wands เจ็ดถ้วย เอาล่ะ คนชาวธาตุน้ำคิมพอคิมเปิดขึ้นมานะในใจคุณเนี่ยแล้วคิมรู้สึกว่า โอ้ยทำไมทำไมมันรู้สึกแย่ตรงนี้นะมันมันจุกๆแล้วก็ไม่รู้นะบอกไม่ถูกนะฮะ คือคนชาวธาตุน้ำคิดว่าคุณไม่โง่นะคุณไม่โง่ว่าคุณกำลังมองอะไรนะคุณเห็นอะไร คุณรู้ว่าเขานิ่งเขาเงียบเขาไม่ enjoy คุณรู้ไหมรู้รู้ดีเลยเนี่ยแต่อย่างที่บอกนะคะ ว่า คุณรักเขามากจริงๆเนี่ยคุณรู้แม้กระทั่งว่าเขาคิดจะไปอ่ะนะเขาอาจจะเบื่อหน่ายคุณหรืออะไรก็ตามนะฮะแต่คุณพยายามที่จะโชว์ให้เขาเห็นว่า ฉันทำได้นะฉันสามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่ดูแลคุณได้อะไรอย่างเงี้ยนะคุณเหมือนกำลังไขว่คว้าความฝันไขว่ไขว่คว้าหลายสิ่งหวังถึงหลายสิ่งและพยายามทำมันให้สำเร็จนะคะเพื่อที่จะบอกคนข้างหน้าของคุณว่าฉันทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะนะแต่อย่างที่บอกว่าความสิ่งที่คุณเห็นน่ะในใจคุณนะสิ่งที่คุณเห็นน่ะการกระทำของเขาหรืออะไรก็ตามคุณรู้ดีทุกอย่างแหละแต่คุณอยากจะ ยังพยายามอยู่ด้วยความที่บางทีถ้าเกิดว่าคุณทำได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่คุณพูดหรือสิ่งที่คุณหวังหรือสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นน่ะเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม คุณไม่ได้หวังสูงนะต้องใช้คำนี้คุณไม่ได้หวังสูงนะคะคนชาวธาตุน้ำนะ แต่คิดว่าคุณกำลัง คือบางสิ่งบางอย่างมันไม่สมควรปิดหูปิดตาคิมมองอย่างนี้นะเพราะว่าคิมกำลังมองว่า คนที่ทำขนาดนี้ได้มันต้องรักคนคนนึงมากๆไงนึกออกปะมันต้องพยายามเพื่อคนคนนึงมากๆแล้วก็ไม่ยอมแพ้กับอะไรทั้งนั้นน่ะนะฮะแล้วคุณก็มองข้ามสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะแบบนี้คิมมองว่ามันดูไม่แฟร์สำหรับคุณแต่คิมก็ไม่ได้ยุให้คุณเลิกหรืออะไรนะมันไม่ใช่แต่แค่เห็นใจนะพยายามที่จะเห็นใจแล้วก็อย่างที่บอกพอเห็นไพ่มาจุกเลยนะจุกในใจเลยว่าโอ้โหไม่อยากจะอ่านเลยแต่ก็ต้องอ่านนะฮะนั่นคือใจของคุณค่ะคนชาวธาตุน้ำเนี่ย อืม น่าเห็นใจนั่นคือสิ่งแรกที่ที่เปิดไพ่ออกมาคือน่าเห็นใจนะฮะทีนี้ค่ะมาดูคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำกัน เอาล่ะมาดู ใจของเขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำค่ะ สับแป๊บหนึ่ง เอาล่ะเจาะใจเขากันนะเขาได้แปดถ้วยจริงๆด้วยนะสี่ถ้วย The World ค่ะนะคะ The Hermit ค่ะ แล้วก็สามไม้เท้าเอาล่ะคิมมองว่าที่เขาเงียบนะคะที่เขาเงียบอาจจะเป็นเพราะว่า คนชาวธาตุน้ำเนี่ยเพิ่งจะพยายาม ตอนนี้หรือเปล่านะ คืออย่างนี้คิมมองเห็นการที่เขารู้สึกว่า เขาไม่เห็นผลงานของคุณเมื่อก่อนหน้านี้นะคุณอาจจะ อ่าเขาเรียกอะไร ตกลงกันว่าเด็กคุณจะอัดปรับตัวให้มันดีขึ้นหรืออะไรก็ตามนะคะเนี่ยแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำตอนนี้สำหรับเขาคือความเบื่อนะ ดูเหมือนน่าเบื่อ เหมือนเขาไม่หวังอะไรอ่ะนะเขาไม่ได้หวังให้คุณปรับแล้วเพราะว่าคุณอาจจะเคยพูดมันนานมากแล้วแล้วคุณก็ไม่เคยทำทีนี้เนี่ยคุณอาจจะพบเพิ่งมาเริ่มทำตอนนี้ตอนที่ทุกอย่างมันใกล้จะสายไปแล้วนะฮะแต่ถามว่าเขามีโอกาสไหมมี นะคะ ถึงแม้เขาจะคิดอะไรก็ตามแต่เขายังมีโอกาสตรงนั้นในใบสุดท้ายคือสามไม้เท้าเขากำลังมองสิ่งที่คุณทำอย่างเงียบๆนะคะ ใช้คำว่าอย่างเงียบๆนะคะยังไม่ไปแน่ๆจากคุณช่วงนี้ยัง อาจจะอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะห่างหายบ้างอาจจะเงียบใส่บ้างแต่ไม่ไปไหนนะคะยังอยู่นะฮะอยู่เพื่อดูนะฮะว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้จริงๆหรือเปล่าแบบนั้นนะเขาดูสิ่งที่คุณทำอยู่ค่ะตอนนี้นะคะดูแบบเงียบๆด้วยค่ะคนชาวธาตุน้ำนะคะก็เป็นเป็นไพ่ของคนคนหนึ่งและกันที่ ที่ค่อนข้างค่อนข้างไม่หวังอะไรจากคุณทั้งนั้นแต่ยังให้โอกาสนะยังให้โอกาสนะคะตามนั้นเลยนะ ทีนี้จะ มาดูหนึ่งถึงสิบ นะคะ มาดูสถานะความสัมพันธ์ของคุณ <laughs> เรียกว่าอะไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่มันแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณละกัน หนึ่งถึงสิบ นะคะ เดือนหน้าเลยว่ามันจะเป็นยังไง นะฮะ ดูดูดูเป็นบันเทิงแล้วจะอย่าดราม่านะฮะ <laughs> อย่าแบบคิดมากนะ ดูไว้เป็น ไกด์ไลน์ชีวิตก็คงพอนะคะ เอาล่ะมา แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำค่ะ เอาล่ะ หนึ่งถึงสิบจ้ะ มาดูซิจะเป็นไงต่อไป คุณได้ The Temperance ค่ะนะฮะสิบไม้เท้านะคะ Death นะ Death นะ ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น Six of Cups ขอขยายตรงนี้กินได้ Queen of Swords เอาล่ะ อย่างที่บอกนะคะ เมื่อ เมื่อคุณทำบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะเป็นช่วงที่คนชาวธาตุน้ำนะ ทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จ หรือ หอบความสำเร็จมาให้หรืออะไรก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกแย่มาก เป็นความรู้สึกที่แม้ว่าคุณจะทำสำเร็จ หรือว่าคุณปรับตัวได้หรืออะไรก็ตามเถอะนะที่คุณพยายามจะทำอยู่ เมื่อคุณทำสำเร็จคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกแย่มาก เพราะว่าต่อให้คุณทำอะไรมากเท่าไหร่ ต่อให้คุณเอาใจใส่เขามากเท่าไหร่ ต่อให้การกระทำของคุณในช่วงนี้นะฮะ มัน มันดูเยอะมากเท่าไหร่ ฝั่งนั้นก็ยังนิ่งอยู่นะคะ เป็นคนที่ใจแข็งแข็งนะอีกฝั่งหนึ่งนะ คิมมองนะฮะ เป็นความที่ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเป็นช่วงที่น่าอึดอัด น่าลำบากสำหรับคุณมาก ด้วยความที่อีกฝั่งหนึ่งนิ่งจริงๆนะคะ นิ่งแบบทุกๆการกระทำของคุณเลยนะคะ นิ่งเหมือนไม่มีหัวใจนะ นิ่งเหมือนไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นนะคะ อย่างที่บอกคุณอาจจะรู้สึกแย่นะคะ เดทกับห้าถ้วย ความรู้สึก แย่ แล้วก็ เหมือนรู้สึกลึกๆว่าความสัมพันธ์คุณมันจะไปไม่รอด นะคะ นะด้วยความที่อีกฝั่งหนึ่งไม่ enjoy กับสิ่งที่คุณทำนะคะ นะ อย่างที่ อย่างที่บอกว่าหลังจากนี้คุณอาจจะหาคำตอบไปได้ค่ะว่าคุณจะอยู่ทำไมต่อไปและถัดไปอะไรเงี้ยนะก็คิดมองว่าคุณพยายามจะเปลี่ยนแล้วทุกๆอย่าง แล้วอีกฝั่งก็ยังแย่อยู่นะคะ หนึ่งถึงสิบนี่ค่ะชาวธาตุน้ำไพ่คุณอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แต่เอาเป็นว่าขอให้คุณผ่านไปได้ก็แล้วกันนะคะ เอาล่ะค่ะ มาดูพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำคุณ พี่เย็นเจี๊ยบแนะนำนะคะ ชาวธาตุน้ำสักหน่อยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะนะคะ น่าเห็นใจอ่ะนะน่าเห็นใจชาวธาตุน้ำนิดนึง คุณได้เก้าไม้เท้า คุณได้ The Devil คุณได้ The Moon นะ คุณได้สองเหรียญ คุณได้ Page of Swords นะคะ ขยายตรงนี้ได้ King of Pentacles เขาถามว่าคุณ นะ คุณ คุณเคยทำให้ตัวเองมีความสุขบ้างหรือเปล่านะคุณเคยทำเพื่อตัวเองบ้างหรือไม่นะฮะการที่คุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะคะ มัน มันคือสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องแบกรับเลยค่ะเข้าใจว่าคุณรักเขามากแล้วคุณก็ และคุณก็ทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก แต่ที่บอกว่าการกระทำหรืออะไรก็ตามที่มันทำกันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆใส่คุณนะคุณมีความสุขจริงๆหรอ นะคะ คืออย่างที่บอกว่าไพ่แค่แนะนำคุณเล็กๆ หรือว่าสะกิดความคิดของคุณสักนิดหนึ่ง ให้คุณมองความสัมพันธ์ในแบบสองด้าน เมื่อเราอยู่ในเกมนะ เมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์เราจะไม่เห็นแล้วค่ะว่าเรามันมันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีเนี้ยเมื่อเราถอยออกมาเมื่อคนเป็นบุคคลที่สามและยืนดู คุณจะรู้ถึงข้อบกพร่องของมันนะเขาก็เราเป็นตาที่สามให้คุณอยู่ณขณะนี้นะคะเขาบอกเขาถึงบอกไงว่า คุณไม่เบื่อเหรอ สิ่งที่เขาทำซ้ำๆซ้ำๆอยู่ตรงนี้นะคะใส่คุณคุณมีความสุขจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เพราะว่าตรงนี้นะมันเป็นแค่อารมณ์ที่คุณรักเขามากเฉยๆ นะคะ คือคนเรามันจะให้ไป กดสวิตช์บอกหัวใจว่าหยุดรักเขามันคงไม่ได้นะมันคงไม่ใช่ แต่เขาให้คุณดูว่าตัวคุณเองได้รับอะไรบ้างที่ผ่านมานะคะนั่นคือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นตรงนี้นะคะ เอาละจ้ะ ทีนี้จ้ะคนโสดจ้ะหยุดดราม่าแป๊บ นะฮะอ่านแล้วเหนื่อยเหนื่อยใจเลย มาดูคนโสดละกันค่ะ อย่างที่บอกคิมจะเปิดคนโสดเพิ่มให้อีกนิดนึงนะฮะ มาดูคนโสดกันคนโสดชาวธาตุน้ำค่ะว่าที่ผ่านมาเป็นเช่นไรบ้างชีวิตของคุณ เอาละค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำ Strength ค่ะ เจ็ดดาบ Hermit ค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็น Six of Cups ขยายหน่อยดิ ใน King of Swords คิดว่าช่วงช่วงนี้ นะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนโสดเนี่ยนะ คิดว่าคุณงานเยอะเนาะ คิดว่าคุณกำลังดิ้นรนในการผ่าน situation นี้ไปนะ คือสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากแล้วก็อย่างที่บอกคุณทุกอย่างคุณทำด้วยตัวคนเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานชีวิตส่วนตัว มันไม่มีการแชร์นึกออกปะมันไม่มีการแชร์ทั้งเรื่องไล่ เขาเรียกว่าอะไรเรื่อง คือถ้าเขามีปัญหาคุณกลับบ้านคุณคือคนเดียวอะนะคุณไม่มีใครมานั่งนั่งแชร์ชีวิตกับคุณน่ะแบบนั้นน่ะนะคุณเหงาไหมคุณมีเหงานะแต่คุณต้องอยู่ให้ได้คิดว่าคุณแข็งแข็งแกร่งพอสมควรนะคะคนชาวธาตุน้ำนะคะอย่างที่บอกช่วงนี้ เหงาหงอยเหงาแล้วก็บวกกับสถานการณ์ที่ คือมันมันยากลำบากตรงที่ว่าอาจจะยุ่งวุ่นวายเรื่องรอบข้างเรื่องรอบด้านส่วนตัวเรื่องนู่นเรื่องนี้คือมันเยอะจัดนะคุณก็เลยไม่มีอ่าเวลาไปหาแฟนนะทีนี้พอเมื่อพักคุณอยู่คนเดียวเมื่อคุณรีแลกซ์เนี่ยคุณเหงานะคุณเหงาคุณไม่มีคนมานั่งคอยถามหรือคอยดูแล take care ว่า คุณเป็นไงบ้างในวันนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความเหงาชั่วขณะหนึ่งค่ะคนชาวธาตุน้ำนะคะเอาล่ะมา มาดู หนึ่งถึงสิบละกัน คนชาวธาตุน้ำจะมาดูว่าหนึ่งถึงสิบนี้ค่ะ กรกฎาในเดือนหน้านี้ มาดูว่าหนึ่งถึงสิบค่ะ คุณจะเจอใครไหมมันจะมีใครหรือเปล่า สองดาบ Queen of Pentacles สิบไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าแล้วก็เป็น The Moon ขอขยาย The Moon ได้สี่อ่าได้ห้าเหรียญ เอาล่ะคนชาวธาตุน้ำนะคะ คิมคิมมองว่าตัวคุณนะคะ ยังไม่ได้เปิดใจจริงๆหรอกนะต่อให้คุณเหงาตรงนี้อ่ะนะแต่คิดว่าคุณไม่ได้พร้อมนะที่จะที่จะมีใครขนาดนั้นมันอาจอย่างที่คิมบอกว่าอาจจะเป็นความเหงาแค่ชั่วขณะหนึ่งของชีวิตคุณนะคะต่อให้คุณจะมีคนเข้ามาพยายามพยายามทำความรู้จักหรือเข้ามาคุยหรือเข้ามาแซวอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าน่ารำคาญไปหมดนะคุณไม่ได้ชอบคุณแบบ ไม่ได้ enjoy กับกับเขาด้วยมีผู้ชายเข้ามามีผู้หญิงเข้ามาคุณก็ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคุณมองว่าเรื่องคุณมันเยอะมากแล้วนะเรื่องส่วนตัวยังเป็นสิบไม้เท้าตรงนี้คือคุณแบกทุกอย่างมาเยอะแล้วอย่างที่บอกคนเรามีช่วง weakness อะ <laughs> เรียกว่าช่วงอ่อนแอช่วงอ่อนแอนะคุณก็เป็นมีบ้างแต่ เอาตรงๆไม่โฟกัสเพราะฉะนั้นหนึ่งถึงสิบนี้คุณก็ยังไม่มีใครเนี่ยเพราะว่าเรื่องเยอะอยู่แล้วค่ะนั่นคือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำค่ะเอาละค่ะครบแล้วทั้งสี่ธาตุค่ะนะต่อไปคิมจะอัดราศีและ นับแบบราศีและนับเป็นลัคนานะจ๊ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ในปักหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย